พลังของ tnt จรวดนะครับโอ้โหจากวันนี้พุ่งมาเป็นพลุเลยนะครับทำลายหมู่บ้านครับผมโหดจัดๆเลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มี Data Pack จะมาเล่นกันนะครับก็ Data Pack นี้เนี่ยจะเป็นแบบว่า More tnt นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตรง Achievement นะครับปุ๊บกดไปครับผมนี่ฮะมันก็จะมีแบบ tnt เพิ่มมาเพียบเลยนะครับดูดิโอ้โหเยอะจะจัดนะครับถ้าผมจะไล่ craft ทีละอันเนี่ยมันก็ได้อยู่นะครับแต่แบบมันเสียเวลาเกินไปนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเสกกันดูดีกว่านะครับผมก็จะเป็นฟังก์ชันนั่นเองครับเอาล่ะนี่ give item นะครับ enter ไปดีครับจากวันนี้อ่ะมันก็จะเพิ่มมาแล้วนะแต่ว่าอันนี้คือยังไม่หมดนะมันเป็น tnt แบบธรรมดานะครับก็คือแบบโหลดมาแบบไม่ต้องเสียตังค์นะครับแต่ว่าผมเนี่ยสมัคร Patreon ไปด้วยครับนี่ Patreon Exclusive นะครับแบบเพื่อคุณผู้ชมเลยอ่ะมันก็จะมีเพิ่มมาอีกฮะเอาล่ะก็เพิ่มมาดิครับเจ้านี้โอ้โหเพียบเลยนะครับซึ่งเราจะมาไล่ลองให้หมดเลยครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ยครับผมเอาล่ะไฟแช็กของเรานะครับเริ่มจากอะไรเดียเอาเป็น amethyst ละกันนะครับ amethyst เนี่ยจะทำอะไรได้นะฮะวางไว้ตรงนี้ละกันเนี่ยครับผมนี่รูปร่างจะเป็นแบบนี้เลยฮะจุดไปดิครับโจนี้น้องแกะจะโดนหรือเปล่านะครับระเบิดไปดิครับเฮ้ยมันเป็นเหมือนแบบคลื่นพลังกระจายออกมาครับแต่ว่าแกะไม่เป็นไรนะอ่าแล้วถ้าเป็นตรงนี้ล่ะได้หรือเปล่านะครับเอ้ยไปจุดหญ้าทำไมวะเนี่ยอ่ะจุดระเบิด amethyst อีกรอบนึงนะฮะระเบิดไปอุ้ยแก่ตายเลยคุณผู้ชมโอ้โหพลังค่อนข้างโหดเลยนะฮะเอาอะไรอย่างต่อไปเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นแบบว่า arrow นะครับหรือว่าลูกธนูนั่นเองวางพวกนี้ไปเลยแล้วกันนะครับนี่ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบลูกธนูแบบโชว์มาเต็มไปหมดเลยนะครับน่าจะโหดนะผมว่าระเบิดไปดิครับพี่ชาโอ้โหนี่มันก็จะพุ่งมาแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบ bomb อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราวางสักสี่อันล่ะมันจะเป็นยังไงนะครับจุดไปครับผมเยอะๆเลยจ้ะวันนี้ตายแน่นอนฮะระเบิดไปดิครับโอ้โหฝนธนูครับผมมันก็จะเด้งออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าไม่สามารถฆ่าพวกนี้ได้นะเออยังโหดไม่พอว่ะแล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะครับนี่อันนี้จะเป็นแบบว่า บี tnt นะครับหรือว่า tnt ผึ้งนั่นเองไหนดูซิถ้าจุดไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผึ้งมันจะออกมาเลยหรือเปล่านี่ไงเรียบร้อยครับผมโอ้โหนะเป็นผึ้งกับตาแดงเลยอะไล่ต่อยซอมบี้เลยนะครับเจ้าวันนี้โหดมากครับผมกองทัพผึ้งนี่หว่าน่ากลัวจะจัดเลยครับอ้าวแต่มันจะมีเวลาจำกัดนี่หว่าคุณผู้ชมแต่วันนี้ก็เพิ่มสักสี่อันเลยฮะเอาล่ะไหนดูซิจะรอดหรือเปล่านะครับโดนกองทัพผึ้งเข้าไปครับผมต่อยมันให้หมดผึ้งเออนี่โดนต่อยไปนะครับตายเออตายโหดมากครับผมแต่ว่าไอ้ผึ้งนี่มันตายก่อนว่ะไม่ได้การแล้วแล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะครับ magnetic นะผมหรือว่าแบบแม่เหล็กอะไรเงี้ยอะรูปร่างก็จะแบบนี้เลยนะฮะไหนดูซิมันจะทำอะไรได้นะครับผมระเบิดแม่เหล็กอย่างนั้นเหรออ๋อก็คือแบบดูดเข้ามานะแค่นี้เลยอ่ะอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะไปนึงไปนึงอ่ะเดี๋ยวผมลอง craft amethyst ดูนะเราก็จะมาที่กล่อง craft นี้เลยนะฮะ amethyst ล้อมรอบครับผมแล้วก็ tnt ตรงกลางแบบนี้นั่นเองอ่านี่ไงออกมาแล้วครับผมเราจะบวกกับระเบิดแม่เหล็กนะฮะโอเคตอนแรกเนี่ยมันอาจจะยังกระจายกันอยู่ใช่ไหมอย่างแรกครับผมเราจะระเบิดดึงมันเข้ามาครับฟืบอ่าแล้วก็ต่อด้วยอันนี้นั่นเองครับผมไหนดูซิจะเป็นยังไงครับนี่ดึงเข้ามาแล้วก็โดนระเบิดไปดิครับอ่าตายเกือบหมดเลยนะครับผมถือว่าเป็น combo ที่ดีฮะเอาล่ะมาอย่างต่อไปนะครับเอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย tnt เอ็น ที เหรอเราวางดูนะครับอ๋อคือแบบมันจะรวมหลายๆอันเนี่ยในบล็อกเดียวนะครับมี tnt จิ๋วเต็มเลยอ่ะน่ารักอ่ะลองจุดเลยแล้วกันนะครับมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยระเบิดไปดิครับเฮ้ยมันกระจายออกมาคุณผู้ชมออกมาเป็นวงกลมเลยนะฮะแล้วก็ระเบิดไปดิครับอุ้ยเดือดจัดครับผมเดี๋ยวลองประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับวางสักประมาณแบบห้าลูกอะไรเงี้ยจุดไปดีครับผมไหนดูซิมันจะพุ่งขนาดไหนนะครับเอาล่ะโอ้โห กระจายออกมาแบบนี้เลยเหรอเละแน่นอนนะครับป่าเนี่ยระเบิดไปดิครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมเละเลยฮะเอาล่ะไหนดูซิอย่างต่อไปผมก็จะเป็นอ่าซอส tnt นะหรือว่าระเบิดดาบนั่นเองแสดงว่าต้องฆ่าพวกนี้ได้ดิครับใช่ไหมดาบโผล่มารอบๆเลยนะฮะก็จดไปดิครับผมไหนดูดิจะโหดหรือเปล่าเนี่ยระเบิดไปครับอุ้ยโอ้โหเป็นแบบมีดพุ่งออกมารอบๆเลยอ่ะเฮ้ยเท่เนี่ยเนี่ยอ่ะวางสักสี่อันแล้วกันนะครับจุดไปครับผมตายหรือเปล่าไอ้พวกนี้จะตายหรือเปล่านะเฮ้ยช้าระเบิดไปดิครับโอ้โหนี่แทงตายหมดครับผมซึ่งผมชอบนะความที่แบบพอเราวางแบบนี้เนี่ยอ่ะมันจะต่อกันนะครับเดี๋ยวลองวางเก้าอันดูดิเนี่ยคุณผู้ชมคือตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีแทงออกมานะครับแต่แบบมันจะเปลี่ยนเป็นอ่ะโชว์ดาบรอบๆแทนนะครับก็คือแบบเขาทำให้มันเชื่อมกันได้อ่ะเออสวยเลยนะตายดิไอ้พวกนี้เนี่ยโดนมีดแทงเข้าไปนะครับโหดโคตรอ่ะอันนี้ทำให้กับดักได้เลยอ่ะเอาล่ะอย่างต่อไปครับผม invert tnt อย่างนั้นเหรอวางไปฮะนี่ดูจากรูปร่างนี่คือรู้เลยนะครับแบบมันกลับด้านอยู่อ่ะไหนดูดิมันจะกลับด้านยังไงฮะตัวเราจะโดนกลับด้านเหรอระเบิดไปครับผมเอ้าไม่มีอะไรเลยหรือว่าไปนึงนะมันจะเปลี่ยนม็อบให้มันกลับด้านวะก็ต้องลองจุดดูครับผมพวกฮัทนะครับแต่วันนี้ระเบิดไปดิครับนี่ไงโอ้โหกลายเป็น Dinnerbone นั่นเองฮะตัวมันก็จะกลับด้านแบบนี้เลยครับผมซึ่งยังเหลืออีกเยอะเลยนะเนี่ยมาลุยกันต่อฮะเอาล่ะอย่างต่อไปผมก็จะเป็น Anvil tnt นะครับนี่รูปร่างแบบนี้เลยซึ่งก็เดาไม่น่ายากนะครับว่ามันจะเป็นยังไงฮะจุดไปดิครับระเบิดไปครับผมโอ้โหนะ anvil โผล่แบบนี้เลยนะครับซึ่งมันโผล่แล้วก็หายไปเหรอแสดงว่าไว้ทำ damage อย่างเดียวเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับจุดไปดีครับผมพวกซอมบี้จะโดนหรือเปล่าเราดูใกล้ๆเลยครับนี่ตกมาทับแบบนี้นะครับตายเรียบครับผมซึ่ง damage เนี่ยมันโหดอยู่แล้วนะฮะเอาล่ะอย่างต่อไปครับผมเป็นแคคตัสนะครับหรือว่ากระบองเพชรนั่นเองลองไปตรงนี้ดูแล้วกันนะครับอ่ะสักสี่อันเลยนะกระบองเพชรครับผมมันจะเป็นยังไงฮะเนี่ยจะทำ damage อะไรได้หรือเปล่านะครับระเบิดไปอุ้ยเดี๋ยวนะเป็นเหมือนแบบลูกธนูพิษมากกว่าเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจัดเลยฮะน้องแกะโดนแทงอ่ะติดพิษเลยครับผมโอ้โหตายฮะโหดมากโหดมากอันเนี้ยแล้วก็อย่างต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นแบบเหมือนเป็นโลโก้ YouTube เลยคุณผู้ชมดูดิมันจะเป็นลูกศรแบบนี้นะครับซึ่ง directional เหรอน่าจะเกี่ยวทิศทางสักอย่างหนึ่งครับอ๋อมันจะระเบิดตามทิศทางหรือเปล่าแบบสมมติผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับคือลูกศรเนี่ยมันชี้ไปทางนี้ใช่ไหมไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าฮะระเบิดไปดิครับอันนี้มันเป็นแนวยาวอ่ะช่างมันแล้วกันก็บอกอ่ะต่อไปจะเป็น dripstone นะครับซึ่งหินย้อยเนี่ยก็น่าจะโหดเหมือนกันนะลองตรงน้องม้าแล้วกันครับผมหินย้อยสักสามอันจัดไปไหนดูดิมันจะเป็นยังไงครับอ๋อเนี่ยมันก็จะแบบตกมาแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าน้องม้าไม่โดนเลยว่ะเอ้ยเอ็งรอดได้ยังไงวะเนี่ยวางซอมบี้ไว้ตรงนี้แล้วกันครับอ่าแล้วก็ทีนี้ครับผม dripstone ตรงนี้เลยยังไงก็ต้องโดนแน่ๆใช่ไหมอ่ะหกอันครับผมไหนดูดิจะตายหรือเปล่านะครับนี่ dripstone ตกลงมาแบบนี้ครับปึ๊บอืมตายครับผมฝน dripstone นะฮะโหดมากๆครับผมเอาล่ะอย่างต่อไปเลยแล้วกันเป็น pickaxe นะครับนี่ pickaxe แบบโผล่มาเพียบเลยอะแสดงว่ามันต้องขุดเหมืองโหดนะฮะเอ้ยเดี๋ยวอ๋อเป็นแบบ pickaxe กระจายออกมาแบบนี้นะครับก็แบบก็คือ tnt ระเบิดนั่นแหละแต่แบบเป็นเวอร์ชันขุดบล็อกให้เรานะครับแล้วถ้าเราระเบิดในเหมืองอ่ะก็น่าจะขุดอะไรได้เยอะเลยดิอันนี้เป็นตรงนี้แล้วกันนะครับวางไปเยอะๆเลยครับผมมันจะขุดได้เยอะขนาดไหนนะครับจุดไปเลยเอาล่ะระเบิดไปดีครับ pickaxe ของเรานะครับโอ้โหนี่ขุดแบบเพียบเลยครับผมซึ่งนี่โอ้โหเจอเพชรด้วยนะครับถ้ามันเจอพวกแร่เนี่ยอ่ะมาขุดให้เราด้วยนะครับนี่แบบนี้เลยนะจัดว่ามีประโยชน์สุดๆเลยครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเลยครับผมวางไปนะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นอ่ะ potato นะครับซึ่งระเบิดมันเหรอระเบิดมันมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยอ่ะระเบิดไปนะครับอ๋อปลูกมันให้เรานั่นเองครับผมอันนี้มาสายฟาร์มนี่หว่าคุณผู้ชมเฮ้ยโตเลยเนี่ยโคตรแจ่มครับผมอ่ะและอย่างต่อไปฮะก็จะเป็น slime นั่นเองนะครับสีเขียวแบบนี้เนี่ยไหนดูดิจะเป็นยังไงฮะ ระเบิด slime ไปดิครับเอ้าแสดงว่าต้องมีม็อบฮะวาง slime ไปใหม่นะครับมันจะโดนแบบอืดหรือเปล่าระเบิดไปดิครับอุ้ยคุณผู้ชมม็อบมันเด้งได้อะเป็นเหมือนแบบเครื่องเล่นได้เลยนะฮะเนี่ยน้องเด้งครับผมเด้งขึ้นมาแบบตกลงมาแต่ก็ไม่ตายนะต่อกันเลยฮะอันนี้ก็จะเป็นอ่ะฟองน้ำนั่นเองนะครับซึ่งวางไปเลยฮะแล้วก็จุดไปครับผมมันจะดูดซับได้เยอะหรือเปล่านะครับอุ้ยน้ำหายไปแบบบล็อกหนึ่งเลยเนี่ยไม่ใช่บล็อกเลยเป็นก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวลองแบบนี้ดูนะครับไหนดูดิจะได้หรือเปล่าระเบิดไปนะครับนี่ไงคุณผู้ชมมันก็หายเยอะนะแต่แบบน้ำมันก็ฟื้นฟูเร็วมากเลยอ่ะ <laughs> สุดยอดจริงเอาล่ะต่อไปครับผมระเบิดพิษนะครับอ่ะวางเมาส์ไปแบบนี้แล้วกันเนาะแล้วก็จุดไปแล้วผมไหนดูดิพิษมันจะโหดหรือเปล่าอ่ะระเบิดไปนะครับอุ้ยมันจะปา potion ออกมาแบบนี้ว่ะแล้วก็ตกมาแบบนี้นะครับโอ้โหควันเขียวเต็มเลยอ่ะจะเมาหรือเปล่าวะเนี่ยโดนควันพวกนี้นะครับอาจจะลอยได้เลยครับผมแล้วก็อันต่อไปฮะ tnt Cannon อย่างนั้นเหรอวางไปนะครับโอ้โหคุณผู้ชมเท่ว่ะเหมือนเราจะขี่ได้หรือเปล่าเนี่ยอ๋อคุณผู้ชมคือแบบเราสามารถเติม tnt ได้เว้ยแล้วก็แบบขึ้นมาขี่ฮะยิงเข้าไปครับผมโอ้โหคุณผู้ชมยังแจ่มเลยว่ะมีป้อมยิง tnt ด้วยนะฮะโคตรเท่ครับผมสมมติถ้าเราใส่ tnt โหดๆเนี่ยมันก็จะระเบิดยับเลยนะฮะอันนี้คือ Cow Boom อย่างนั้นเหรอชื่อเท่ว่ะอ่ะลองวางดูนะครับนี่จะเป็นแบบดูก็รู้ว่าคือวัวฮะไหนดูดิมันจะระเบิดโหดแค่ไหนนะครับระเบิดวัวของเราระเบิดไปดิครับเฮ้ยเป็นน้องวัวครับซึ่งวัวน้องวัวติดไฟด้วยอ่ะโอ้โหระเบิดไปแล้วผม <laughs> ระเบิดวัวอย่างนั้นเหรอมันจะโหดเกินไปแล้วนะฮะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ไหนดูดิระเบิดวัวเมื่อกี้เนี่ยถ้าโดนซอมบี้พวกนี้จะโหดแค่ไหนนะครับประมาณนี้แล้วกันระเบิดไปครับผม Cow Boom ฮะระเบิดไปดิครับนี่น้องวัวติดไฟนะครับแล้วก็บูมครับผมโอ้โหเละเลยอ่ะอันนี้โหดจริงฮะซอมบี้ตายเป็นแถบครับผมเอาล่ะอย่างต่อไปเลยแล้วกันวางไปดิครับนี่จะเป็นแบบว่าเลเซอร์เหรอแค่รูปร่างก็เท่แล้วนะครับไหนดูดิเป็นไงครับผมเฮ้ยมันเล็งตามเราเหรอ What the fuck อะไรเนี่ยอ๋อมันหมุนเฉยๆใช่ไหมเอาแล้วมันไม่ยิงเหรอเหลืออะไรวะต้องคลิกขวาเหรอ เอาแล้วก็ระเบิดไปนะครับอ่ะเป็นเลเซอร์นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่อกี้มันหมุนนานมากเลยนะเกือบนาทีแล้วผมกว่าจะระเบิดเนี่ยงงว่ะเอาล่ะอันนี้เนี่ยโอ้โหดูจากรูปร่างแล้วฮะเพราะว่ามันเจาะภูเขาได้แน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับนี่ดูรูปร่างมันดิจะเป็นแบบสว่านนั่นเองนะครับเอาล่ะเพื่อนไหนลองเจาะนี้ให้ดูหน่อยดิเจาะโหดแค่ไหนนะครับอุ้ยผู้ชมทะลุไปแล้วว่ะโอ้โหไปรัวๆเลยครับเจ้านี้แล้วก็ระเบิดเนี่ยครับผมซึ่งได้บล็อกมาเพียบเลยเนี่ยสำหรับสายขุดเหมืองเนี่ยหรือว่าถ้ำนะครับแบบชอบแน่นอนอ่ะเดี๋ยวลองวางรัวๆเลยแล้วกันนะครับให้มันขุดพร้อมกันครับผมจัดไปดิเออทำลายภูเขาไปฮะเจาะไปดิครับเจ้านี้โอ้โหผู้ชมรัวๆดูบล็อกที่มัน drop ดิเพียบเลยนะครับแล้วก็แค่เก็บของชิวๆครับเจ้าวันนี้เนี่ยตรงนี้คือแบบมันเติมบล็อกขึ้นมาด้วยเหรอเป็น cobblestone นะฮะโคตรเฟี้ยวคุณผู้ชมโอเคมาอย่างต่อไปนะครับ Frost tnt อย่างนั้นเหรอฮะเป็น tnt น้ำแข็งนะครับซึ่งดูจากหน้าตาเนี่ยโอ้โหเท่เหมือนกันนะไหนดูดิมันจะแช่แข็งโหดขนาดไหนฮะอ่ะวางซอมบี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับผมระเบิดไปเฮ้ยได้นะเป็นแบบเป็นคลื่นออกมาแบบนี้ครับผมคลื่นความเย็นนะครับรู้สึกถึงความเย็นเลยว่ะแล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ยคืออะไรโดน slow เหรอไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับเอาใหม่ดิวางสี่อันไปครับผมระเบิดระเบิดความเย็นนะครับนี่ไอ้พวกที่โดนเข้าไปเนี่ยอ๋อเหมือนแบบโดนแช่แข็งเหรอผู้ชมมันก็จะอยู่นิ่งๆเลยนะครับขนาดน้องวัวยังโดนเลยเหรอตัวรอบๆนี้เนี่ยโดนแช่แข็งหมดเลยนะครับเดี๋ยวไอ้เครื่องนี้เนี่ยม้ามันขึ้นไม่ได้ด้วยเหรอน้องม้าก็อยากยิง tnt เหมือนกันนะฮะแล้วก็อย่างต่อไปแล้วผมก็จะเป็น fake tnt นั่นเองครับซึ่งจากชื่อแล้วเนี่ยก็คือ tnt ปลอมเหรอไหนดูดิมันจะเป็นยังไงครับมันคือระเบิดปลอมจริงหรือเปล่าเฮ้ยเฉอเออว่ะระเบิดไปแล้วไม่มีอะไรเลยฮะก็คือไว้หลอกเพื่อนนะครับแบบนึกว่าจะโดน tnt ระเบิดตายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่จริงๆก็คือไม่มีอะไรนะครับระเบิดไปครับผมนี่ชิวๆเลยอย่างต่อไปฮะ เอส tnt เหรอโหดูจากรูปแล้วเนี่ยอันตรายแน่นอนครับ tnt ฝนกรดหรือเปล่าเนี่ยครับผมก็ระเบิดไปดินี่ไงเรียบร้อยครับผมมีขวดยาวออกมาแบบนี้นะครับอุ้ยเป็นพิษนี่เองคุณผู้ชม <laughs> ติดพิษฮะอันนี้คือพิษแบบโอ้โหบล็อกพังเลยเหรอเกินไป มันก็จะเจาะพื้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับดูดิโอ้โหลงมาถึงนี่เลยฮะโหดจริงอะไรจริงครับผมไม่ใช่พิษธรรมดาแล้วเนี่ยเจาะไปอีกอ่ะเจาะไปอีกนะครับตราบใดที่มันยังมีควันสีเขียวเนี่ยมันก็ยังเจาะได้อีกครับผมแล้วก็ยังต่อไปเลยแล้วกันนะครับนี่จะเป็นแบบว่า rocket นะครับซึ่งก็จะเป็น tnt จรวดนั่นเองครับผมไหนดูซิจรวดเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนนะครับเอาสี่อันไปเลยครับผมอ่ะพุ่งแน่นอนครับโอ้โหเดี๋ยวนะมันบินออกมาแบบนี้เลยเหรอแล้วยังไงต่อฮะไประเบิดตรงไหนเหมือนแบบมันจะสุ่มเนี่ยผมนี่ระเบิดรอบๆฮะโอ้โหเป็นแบบว่าจรวดพุ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เท่นะฮะหมู่บ้านพังเลยว่ะขอลองแบบเยอะๆได้ปะอยากเห็นภาพที่มันอลังการนะครับนี่พลังของ tnt จรวดนะครับจุดไปดีครับผมโอ้โหจากวันนี้พุ่งมาเป็นพลุเลยนะครับแล้วก็ทำลายหมู่บ้านครับผมดูมันถล่มหมู่บ้านดิโหดจัดๆเลยฮะอะไรวะครับเนี่ยอารมณ์เหมือนแบบอยู่ในสงครามโลกเลยว่ะควันเต็มไปหมดเลยฮะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับอันนี้เนี่ยมันคือ tnt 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 นะครับผมทำไมมันเล็กขนาดนี้ฮะจุดไปเลยแล้วกันเนาะไหนดูซิ tnt มันจะเยอะแค่ไหนนะครับอุ้ยมันออกมาเป็นอันเนี้ยแล้วก็แบบโอ้โหเยอะจัดเลยครับผมเป็นล้านเลยเหรอพี่ระเบิดไปดิครับนี่ระเบิดพร้อมกันด้วยนะครับผมเสียงดังจัดเลยอ่ะอย่างต่อไปแล้วกันฮะปุ๊บวางไปผมเฮ้ยอันนี้แบบเป็นสีรุ้งด้วยว่ะก็คืออ่ะเป็น potion นะครับซึ่งจะมีขวดยาสี่อันอยู่อย่างเงี้ยเหรอไหนดูดิ potion เนี่ยทำอะไรได้ครับผมระเบิดไปดิโอ้โหได้เป็นควันสีรุ้งเลยฮะเดี๋ยวลองวางดูดิโดนอะไรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองระเบิดอีกรอบฮะไหนดูดิฮัสจะตายหรือเปล่านะครับนี่โดนระเบิดไปเฮ้ยเดี๋ยวนะมันล่องหนได้ด้วยว่ะแล้วก็ลอยได้นะฮะแล้วก็เหมือนจะติดพิษด้วยนะเนี่ยแล้วถ้าเราโดนเองอ่ะจะเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะยืนรับแล้วผมจากวันนี้ไหนลองโดนดูดิโอ้โหคุณผู้ชมก็คือเราโดนทุกอย่างเลยนี่หว่า <laughs> ทั้งดีทั้งไม่ดีนะครับมันจัดมาให้เราหมดเลยอะดูจากข้างบนเนี่ยครับผมเยอะเกินจะหมดยังจะหมดยังโอ้โหหมดไปแล้วนะครับแต่แบบทำไมมันถึงชื่อ potion นะครับคือมันให้หมดจริงไงอ่านี่ก็จะเป็นอ่า sun นะครับหรือว่า tnt พระอาทิตย์เหรอแสดงว่ามันต้องโหดดิจุดไปเลยฮะระเบิดไปดิครับเอ้ยลอยขึ้นไปบนนู้นแล้วฮะแล้วยังไงต่ออ่ะมันก็จะมีแสงออร่าลงมาแบบนี้นะครับอุ้ยแล้วก็ระเบิดเหรอนี่มันพลังของพระอาทิตย์นี่หว่าระเบิดไปทั่วเลยฮะก็คือมันจะเป็นไอ้ก้อนใหญ่ๆนี้เนี่ยปล่อยระเบิดลงมาเนี่ยครับผมซึ่งแรงมากเลยนะแต่ละอันเนี่ยเอ้ยลงหมู่บ้านปะเนี่ยอุ้ยเกือบครับผมแล้วมันก็จะหายไปนะครับเฮ้ยโหดจริงโหดจริงเอาล่ะอย่างต่อไปเลยแล้วกันครับผม Impact tnt นะครับนี่มีปุ่มด้วยนะทำไมมันถึงมีปุ่มอ่ะเอ้ากดปุ๊บระเบิดปั๊บเลยเหรอเอาใหม่จุดปุ๊บเนี่ยระเบิดเลยนะครับเป็น tnt ที่แบบระเบิดเร็วที่สุดแล้วอ่ะอันนี้คือสำหรับคนที่แบบไม่ชอบรอแล้วกันเนาะแล้วก็อันนี้ฮะ meteor อย่างนั้นเหรอก็คืออุกกาบาตใช่ไหมดูจากรูปแล้วคือใช่เลยฮะอ่ะจุดไปครับผมไหนดูอุกกาบาตดิระเบิดไปครับอันนั้นใช่ปะเนี่ยกำลังมาแล้วครับอุ้ยลูกอย่างเบิ่มครับผมมันจะแรงแค่ไหนนะครับตกมาที่หมู่บ้านของเราเละแน่นอนเลยว่ะเจ้านี้นะครับลงมาถึงตรงนี้แล้วผมระเบิดไปเฮ้ยนะมันทะลวงลงไปข้างล่างนี่หว่านี่ก็จะเป็นหลุมแบบนี้เลยนะฮะเหลืออีกสองอันแล้วคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ tnt ยาวนะครับโอ้โหได้นะยาวเกินดูดิรูปร่างอ่ะเป็นสามบล็อกเลยนะครับก็ลองจุดไปดิครับผมอ่ะไหนดูดิ tnt ยาวเนี่ยจะเป็นยังไงฮะระเบิดไปดิครับอุ้ยอุ้ยได้ได้ได้ระเบิดเป็นแนวยาวเหรอโอ้คุณผู้ชมดูดิหลุมมาถึงข้างล่างนี้เลยนะครับแสดงว่าแนวกว้างเนี่ยถ้าเป็นตรงนี้เนี่ยเละแน่นอนนะครับอ่ะวางต่อกันประมาณนี้แล้วกัน Y tnt ครับจุดตรงไหนวะเนี่ยอ่ะจุดไม่ถูกแล้วผมไหนดูดิระเบิดกว้างเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมเป็นแนวกว้างแบบนี้เลยนะครับจัดว่าแจ่มเหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะก็สำหรับ tnt เนี่ยเราก็ลองระเบิดหมดแล้วนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยโอ้โหโหดมากเลยนะครับแต่ว่าผมชอบอันนี้เนี่ยไอ้ rocket นะครับคือแบบเอฟเฟกต์มันอลังการมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากเล่นเนี่ยก็จะต้องไปสมัคร Patreon ด้วยนะครับถึงจะได้เล่นนะเพราะแบบคือถ้าเราไม่สมัครใช่ไหม tnt ที่เราจะได้เนี่ยอ่ะมันจะมีแค่นี้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าน้อยอยู่เหมือนกันนะเอาล่ะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ